ทำไมผู้หญิงที่มีประสบการณ์ส่วนใหญ่ ชอบใจการอยู่บน สวัสดีค่ะ พบเจอกับก้อยนะคะ ก่อนอื่นแนะนำก่อนนะคะว่าช่องก้อยเป็นช่องเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่ทำไมผู้หญิงที่มีประสบการณ์ส่วนใหญ่ ชอบใจการอยู่บน มันดียังไงนะคะ การอยู่บนจะมีด้วยกันสองแบบนะคะ แบบหันหน้าไปหาแฟนกับหันหลังให้แฟนนะคะ ข้อดีนะคะของการหันหน้าไปหาแฟนนะ ในขณะที่เรานะเราโลมแฟนนะถูไถหรือกำลังเข้าจังหวะอยู่ก็แล้วแต่นะ เราจะได้เห็นแววตาของแฟนเรานะ เห็นถึงความฟินความมีความสุขนะ ส่งสายตามาให้เราหรือนะคะ บางคนนะคะ มีเสียงร้องเสียงครางมาด้วยนะคะ เสียงร้องเสียงครางนะ จะทำให้ผู้หญิงมีอารมณ์ร่วมมากขึ้น มันเป็นแรงขับให้ผู้หญิงอยากกระทำกับคุณได้มากขึ้นนะคะสองนะคะ ผู้หญิงนะ เลือกได้ว่าจะใช้มุมไหนของตัวเองในการถูไถหรือจะเข้าจังหวะ จะเอาช้าหรือเร็วจะเอาลึกแค่ไหนนะคะสามนะคะ เลือกได้จะขึ้นฝั่งตอนไหนจะไปสวรรค์ตอนไหนนะคะ อืม ควบคุมได้นะ ถ้าเสียวก็แค่หยุดรอนะคะ แล้วนะคะ ระหว่างที่ผู้หญิงนะคะ เข้าจังหวะอยู่หรือว่าทำการถูไถน้องชายคุณอยู่นะคะ มือนะคะ เล่นหน้าอกฝ่ายชายได้นะ ปากนะคะก้มไปจูบแลกลิ้นสร้างความเร่าร้อนได้อีกต่างหากนะคะ หรือคุณหนุ่มๆเองนะคะ ในขณะที่แฟนเข้าจังหวะนะ คุณก็กระตุ้นให้ฝ่ายหญิงด้วยการเล่นหน้าอกฝ่ายหญิงได้นะคะ ทีนี้มาดูหันหลังให้แฟนบ้างนะคะควบม้าหันหลังมันดียังไงนะคะหนึ่งละผู้หญิงเขาเลือกแล้วว่ามุมหันหลังมันใช่สำหรับตัวเขานะคะ เขาก็เลยเลือกมุมหันหลังนะคะ เขาจะถูไถหรือจะสอดใส่จะหันซ้ายหันขวาเอียงจะไงตรงไหน ผู้หญิงเขาเลือกแล้วนะคะสองนะคะ ผู้ชายมีความสุขเวลาได้เห็นสะโพกแฟนนะ เวลาเห็นก้นแฟนงามๆงอนๆโยกขึ้นโยกลงนะเข้าออกเข้าออกนะ มันมีความสุขค่ะ มันฟินนะ นอนรับบ้างนะคะ เป็นฝ่ายรุกมานาน นอนรอให้เธอทำให้บ้างนะ มันฟินไปอีกแบบนะคะ มีความสุขแล้วก็ไม่เหนื่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะทิ้งลิงก์ไลน์เอาไว้นะคะ ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอต่อไปค่ะ